นะคะจะเป็นการแข่งขันฟุตซอลป.1 กับป.2ระหว่างสีอะไรสีอะไรสีอะไรลูกสีอะไรดูดิสีอะไรสีชมพูกับสีอะไรสีอะไรสีเขียวไปเชียร์กันดีกว่า เรามาดูกันการแข่งฟุตซอลนะคะป.1 2ระหว่างสีเขียวกับสีชมพู
ยังไง จับเตะ ไงเจ้าลืม เอาโอ้ยออกไปหัวสอจิ้มไป ติดสีบูสีบูได้บอลโอ้โหโดนเลย สีดูได้ไหมสีเขียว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 ไงหลุดเดียวหลุดเดียวหาเจ้าลืมหรือเปล่าโดนเจ้าลืมเตะไปเอายังไงสีเขียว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 
เตะไปทางโน้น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 
สีเขียว
เตะไปเลยเตะไปทางโน้นเตะไปทางโน้นเตะไปทางโน้น
เอายังไงไปไปโอ้ติดเซฟครับ ยังไงยังไง ยิงไปเอาเขียวออกมาไอ้เจ้าลิวเจ้าลิวยิงหรือเปล่ายิงหรือเปล่าล็อกไปล็อกไปยังไงยิงไปโอ้โห ยิงไป เฮ้เฮ้ จับเตะไป ไอ้ลูกเตะสอสอโอ้โหเอาหัวไปที่ตีนะลูกนี้โอ้โหยังไงทันหรือเปล่าทันด้วยเอายังไงยิงไปยิงหรือเปล่ายิงไปโอ้โดนสองลูกนี้ ยิงแล้ว เอายังไงยิงมา
แล้วไปแล้วไปกันประตูไปกันประตู
ยิงขึ้นมาไปเอายังไงทีแม็กไม่เป็นประตูแล้วออกมาเล่น เอายังไงโอ้โหต้นกล้าต้นกล้าต้นกล้ายิงโอ้ แม็กโดนอีกแล้วโดนสกัดได้อยู่เอายังไงต้นกล้าต้นกล้าต้นกล้า แป๊บเลโก้วิ่งโชว์รอสอไงเจ้าลิวเจ้าลิวไงเจ้าลิวเจ้าลิวเตะอัดเอาไงพี่รอสอหรือเปล่า ส่งไปแล้วเอายังไงเอายังไงเอาสีมูได้บอล ให้เอายังไงทีเดียวยิงไป อ๋อตีเสมอแล้ว ออกมาแล้วทีเดียวยิงเลยตีสอง เบ้ ไปแล้วเตะ เอายังไงเอายังไงเล็กก็เอายังไง ยิงไปโจพีแม็ก เอาไง ปั๊ม ยังไง เอา เอาไงเจ้าลิวเจ้าลิวมาแล้วเจ้าลิวเจ้าลิวเจ้าลิวยังไงเจ้าลิวเอายังไง
แดกแล้วไปเลยเราสามไปเลยไปเลยสามไปเลย
ไงสีเขียวมาอีกแล้วสีเขียวสีเขียวสีเขียวยิงเลย ไปแล้วเจ้าลิวเจ้าลิวเจ้าลิวมาเลย สีมูนะ ไง เอายังไงติดประตู เอาสีเขียวสีเขียวสีเขียว
ไปไกลๆดิไปไกลๆไปเลยไปเลยเราสามไปเลย
เอาโยนไปแล้วตีสีเขียว ไงโยนไปแล้วทีนี้โยนแรงตอนเพื่อนไม่อยู่ แฮนด์บอล
ต่อไปจะเป็นการแข่งขันฟุตซอลป.3-4 ระหว่างสี
สีเขียวเอาเสื้อมาคืนด้วย
น้ำเงินกับสีชมพูนะคะ
ทีแม็กมสองเมื่อกี้เห็นอยู่ แล้ว เอายังไงเอายังไงยังไงเจ้าเอาไปหน่อย เอาไปฟังอีกเอาเจ้าเดียวเดียวไงโอ้ยไม่ผ่านเจ้าเจ๊กเอายิงไป เฮ้ยเสียดาย เปิดมาแล้ว เตะไป อะไร เอายังไงยังไงลูกน้องเจ้าพาคิน เอา ยิงไปเอานอนเล่นเอายังไงเอายังไงเอายังไงสีชมพูเตะไปเตะไปเอายังไงไอ้เขียงเขียงเตะไปเขียงเขียง โดนกูน้อยแล้ว ยิงไปเหมือนกัน
เร็วสีชมพูว่าไงสีชมพูโอ้โหเล่นดีกว่าพาคิดต้องเจอนี่เคียงนี่ไม่พูดเล่นดี ว่าไงสีชมพูสีน้ำเงินสีน้ำเงินเจ้าโอมเจ้าโอมมันเรียนอยู่กันเลยเช็คว่าไงเตะสวนกลับมาแฮนด์บอล ไอเดียว่าไงไอเดียว่าไงกีฬาไม่ซ้อม จันทร์ถึงพุธเราจะซ้อมแค่พฤหัสศุกร์คืนเจ้าเดีย เพราะพฤหัสศุกร์เขาลงทีม มันก็จะมาลงทีมอย่างเดียว วันจันทร์มันก็จะลืมกางเกงวันอังคารมันก็ลืมรองเท้า วันพุธมันก็ลืมเสื้อ แต่กีฬาสีมันเอามาทุกวัน ว่าไงแดนเช็คเตะที ไอ้ผู้น้อยน้องพอออกมา นั่นกำนันนกมั้งไอ้ห่าคน คน
ต่อไปเป็นการแข่งขันฟุตซอลป .3 4ระหว่างสีเขียวกับสีส้มนะคะ
บอกง่ายกว่า
เราไปเชียร์กันเลยค่ะ
ว่าไง ไอ้มาเอ็มเลยนะ ออกไปสีส้ม เติมส่งให้เขาเพราะเป็นเพื่อนกันมันอยู่ห้องเดียวกัน
ไปเลยไปเลย
มันแค่คนละสีเฉยๆโอ้ในสนามนี่กูดูแล้วดูหน้าตาแล้วมีแต่ 4/2กับ3/2เรื่องเรียนไม่เน้นครับเน้นกีฬาจริงๆเลย
ภากินไปเลยภากิน
ว่าไงไอ้ก้าวมึงยืนหลับเลยก้าว สิงโตขายเนี่ยเลี้ยวขวางไว้ เอาว่าไง เอาเฮ้ยพวกมึงเล่นบอลแก้บนกันหรือไงเนี่ยสิงโตเบียร์ไอ้เชฟลงซ้ายลงขวาลอดดังอยู่ที่ไอ้ก้าวเตะออกไปเอามาเล่น4 เวห1 2 3เตะมาสิงโตเฮ้ย มันเป็นยังไงเรียบร้อยรองเท้าไปเลยถ้าหลุดอีกครั้งคือไล่ออกเลยไม่ต้องมาเล่นอีก
เตะออกไปเพชรเตะออกไป
เอาลงมาเล่นแทน
เพชรค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเลี้ยงเพชรค่อยๆเลี้ยงเพชรไปเลย
เพชรไป มัดรองเท้าใหม่แกะมัดใหม่
ไปเลยพี่
ไม่รู้ถ้าหลุดอีกก็ไม่ให้ลง เป็นอันตรายกับคู่ต่อสู้ ถ้ามันหลุดไปโดนหน้าเพื่อนอ่ะ
ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
มันเล่นไม่ออกเลย เพราะว่ามันเป็นซุกี้ไม่มีข้าวนักกีฬาเลยไม่มีแรงเล่น
ส่งให้ใคร
เจอแดดนิดเดียวจะเป็นลมตายกันหมดแล้วครับนักกีฬา กันตนา เตมาไอ้ไทยไอ้ทิวไอ้ทิวไอ้ทิวไอ้ไทยไอ้ทิวทิวมึงไปมุ่นทำไมไอ้ทิวอาส่งให้เขายิงมึงขอบใจมากไอ้นี่บอกไอ้เลี้ยวไม่ฟังสิงโตเตะอัดไอ้บอกไอ้ยก ยกสิงโตสิงโยยก
มาเย้งไม่ฟ้า
สิงโตเลี้ยงมาสิงโตยกแย่งยกแย่งได้ไอ้เชฟดึงเก่งหนึ่งทีเก่งในต้องใส่ว่าเอา ว่าไงเอ้ายังไม่เข้า อ้าวเกาหำอีกแล้วไอ้เก้า เร็วเร็วว่าไง ว่าไงสิงโตสิงโตเอามึงดึงกูกูก็ดึงมึงว่าไงไอ้ก้าวทุกที เร็วสุดแรงเกินเร็วเก่งไม่ เชฟได้โอ้โหประตู
ไปเลย
นิดเดียวก็ไม่มีแรงก็ไม่มีวิ่งแล้ว
พิซซ่าไปเลยพิซซ่าไปเลยพิซซ่าไปเลยพิซซ่าฟ้าไปเลย
นี่มึงดูเชฟเนี่ยมันซ้อมทุกวันวิ่งเหมือนเตาถ่าน มีมากสกัดออกไปเลี้ยงมามาเลี้ยงไปมากิ๊กมามาเตะ หากินลงไปแล้วพีนโอ้โหประตูแน่นอนพันขา ว่าไม่ไปดีกว่าไอ้คิวอีก ว่าไงพีนไปยิงให้พี่เชฟ พี่เชฟภาษาอังกฤษว่าไงลูกเจ้าของโรงเรียน ยิงไกลโอ้โหเกือบรอดดัก ไปยัดเข้าไป อามเตะมาหนึ่ง สอง สิงโตคว่างมาคว่างไม้กู สีเขียวได้บอลอีกแล้วสีเขียว
เต้นเพลงนี้ไงลูก
เจอบอมไล่บอมติดขาใคร ว่าไงแย่งบอลมันได้ไหมไม่ได้หลอกหนึ่งที ยิงไกลไหมไม่ยิงหลอกซ้ายหลอกขวาหลอกซ้ายหลอกขวาไอ้ยกแย่งได้ ไอ้บอมเตะออกมาไอ้บอมเตะไปติดสีเขียว สีส้มได้บอลเตะหนึ่ง เตะพีทไปแล้วพีทยิงสีฟ้าเซฟได้ดีมาก โอ้โหพีทบอมเตะ บอมเตะที่บอลไม่ฟาว เลี้ยงมาฐานกิจว่าไงฐานกิจยิงโชว์นี่ฐานกิจโอ้ ยิงโชว์ลูกสาวนี่โอ้ฐานกิจยิงโชว์ลูกสาวนี่ ยิงลูกเตะมันเนี่ย